พระอาจารย์ครับเจตนาการสร้างพระกิ่งของพระอาจารย์ตั้งแต่ ยุคปี3กว่าจนถึงปัจจุบันนี้เพราะเหตุอันใดครับพระอาจารย์ฮะ
ครั้งแรกเนี่ยเพื่อจะเอาเงินซ่อมโบสถ์ทำพระพุทธชินราชครั้งแรกเลย
ครับผม ครับ
แต่แล้วก็มีคนดูถูกเรามาว่าทำเนื้อไม่ได้
อือฮึ
ต้นเหตุเลยนะเริ่มที่ทำพระกิ่งเนี่ย มันจริงๆมันไม่ได้ที่อยากทำอะไรหรอกเพราะไม่อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำไป
อือฮึ
พอเห็นอาจารย์ไหวเหนื่อยมันไม่อยากเหนื่อยอย่างนั้น
อือฮึ
พอทำเสร็จเรียบร้อย ก็เอาก็มามองวัดตัวเองเนี่ยว่า เขาไม่มีเสียสละกันมันก็เลยเสียสละสร้างพระมาแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาถวายวัดทั้งหมดไม่ได้หักผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น เวลาทำพระของวัดเราของเรามาเนี่ยมาเอาเงินส่วนตัวทำไม่ได้รับบริจาคทำ หรือว่ามีเงินเท่าไหร่มันก็ทำเท่าที่มีกำลังพระของเรามาที่เป็นของแจกซะมากกว่าของจำหน่าย แล้วก็พระกริ่งที่ทำเนี่ยเจตนามันไม่ได้จำหน่ายเป็นหลัก มาจำหน่ายเพราะว่าไอ้ชุดที่ทำอันนั้นเนื้อจัด รุ่นเป็นรุ่นสองรุ่นแรกเนื้อจัดเลยขอทองคนละ50 ตังค์สมัยนั้นขอสลึง50 ตังค์นั่นเอง พอองค์นึงประมาณ 3,000 บาทสมัยนั้น
อื้อหือเอาเรื่องนะครับอาจารย์
ก็ 3,000 สมัยนั้นก็ไม่เยอะ
ครับ
ยังพอไหวนะ
แล้วพระกิ่งรุ่นไหนที่อาจารย์ใส่ทองมโหฬารเลยครับพระอาจารย์ฮะ
ก็ไม่ก็เท่านี้แหละ
ที่ใส่เยอะมากที่สุดเหรออาจารย์ฮะ
อย่างนี้แหละ คือยังไงก็เรโชเท่านี้ สัดส่วนเป็นเท่านี้แค่ทำน้อยทำมากใส่น้อยใส่มากเท่านั้น ทำน้อยก็ทองก็เยอะทำน้อย พอทำมากทองก็เยอะตามเรโชของมัน
โอ้ตามสัดส่วนนะครับอาจารย์
อย่างของพิทักษ์ชนอย่างเงี้ยใส่ทองมา400 บาทอย่างเงี้ยทำไมถึง 400 บาทก็เททองไปตั้งกี่เบ้าอ่ะเบ้าละ10
ครับ
โลอ่ะ
โอ้โห
ถ้าทองเทพระไป 5,000 องค์อ่ะ
ครับพระอาจารย์
เพื่อจะเอาแค่ 2,000 อ่ะ
โอ้โห อาจารย์แล้วพระเสียแล้วพระอาจารย์ทำไงครับพระที่
ก็ยุบไงยุบมาทำปิดตาบ้างทำไอ้นั่นทำไอ้นี่ต่อไป
อ๋อ อาจารย์ครับพิทักษ์ชนนี่ ยอดบูชาเยอะไหมครับพระอาจารย์นะ
ไม่เยอะฮะ ไม่เยอะยอดยังเหลือพระยังเหลือเยอะ
อือฮึ
ยังอยู่เยอะจำหน่ายก็ไม่แพง 5,000
อาจารย์ครับพิทักษ์ชนพระปิดตารุ่นพิทักษ์ชนนี่ก็ถือว่าเอาเนื้อจากพระกิ่งมาทำใช่ไหมฮะ
เพราะเป็นเนื้อพระกิ่งนะไม่ใช่ว่าเนื้อ
เนื้อพระกิ่ง
รุ่นนี้มีประสบการณ์ดีแต่ว่าชื่อเหนียว
อือฮึ ครับ
ชื่อเหนียว แล้วก็พระรุ่นนี้เนื้อจัดมาก
อือฮึ
ก็คือใส่ทองโลละ2 บาท
อือฮึ อาจารย์เกจิมาครบเครื่องเลยนะพระอาจารย์
โอ้มีครบใต้เหนืออีสานใต้อ่ะครบหมด
อือฮึแล้วก็ไปขอพระเจ้าตากสินด้วยเหรอครับพระอาจารย์
บวงสรวงที่พระเจ้าตากขออนุญาตสร้างพระบรมรูป
ครับผม โอ้โหก็ถือว่า อันนี้คืองานน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
พระเจ้าตากเนี่ยไม่ถือว่าถ้าของวัดเราใช่
ของวัดเราของวัดเราของวัดเรา
วัดเราก็ใช่แต่ว่าถ้าเสกใหญ่ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเสกใหญ่ที่สุดก็จะเป็นของอุดมมงคลสุข
ที่เทในวัดเรา
มันเสก9 วัน
9 วันเลยครับอาจารย์
9 วัน
เกจิเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนทุกวันนะ
ตลอดเลยฮะ
มีซ้ำบ้างอะไรบ้าง
โอ้โห
มีซ้ำคือวันสุดท้ายกับวันแรก
แล้วอุดมมงคลศพนี้ยังเหลือเยอะไหมครับอาจารย์ฮะ
ก็เหลืออยู่ประมาณ 1,000 กว่า
แต่จริงๆจัดสร้างเท่าไหร่ครับอาจารย์
3,000
3,000อาจารย์นะ3,000ก็น้อยอยู่ดีอาจารย์ไม่เยอะ
ก็จำหน่ายไป 2,000 แล้วมันก็พอ
ครับผม
ที่เหลือมันก็เก็บไว้
อ่าฮะ